นี่นะคะเรามาทำจิตอาสานะคะทำความดีในชุมชนของเรานะคะให้กับบ้านของเรานะคะ เนื่องจากปัญหานะคะเราจะเตรียมความพร้อมนะคะในหน้าฝนที่จะมาถึง หลายๆอย่างอย่างฝนตกแล้วน้ำไม่ระบาย บางคนบอกน้ำรอการระบายน้ำรอการระบายจริงๆแล้ว อีกอย่างหนึ่งที่จะช่วยได้ก็คือการลอกท่อทำความสะอาดเนื่องจากท่อระบายน้ำของเรานะคะขยะอยู่ในนั้นเยอะนะคะ ขยะแล้วก็ขี้โคลนนะคะที่เป็นไขมันต่างๆนะคะอยู่ในนั้นเยอะมาก ไม่ เราไม่มีการทำขุดลอกอย่างต่อเนื่องนะคะพอเราเข้ามาปัญหาหนึ่งที่เราค้นพบก็คือตรงนี้ก็เลยถือโอกาสนี้นะคะรณรงค์ร่วมกันนะคะให้ออกมาทำความสะอาดบ้านเราถือโอกาสทำความสะอาดไปด้วยนะคะวันนี้ทำความสะอาดถนนเดี๋ยวจะล้างถนนนะคะแล้วก็ลอกท่อนะคะดูต้นไม้ดูไฟฟ้าแสงสว่างนะคะดูขยะถังขยะนะคะก็คือพ่นยุงลายด้วยวันนี้มีการพ่นยุงลายด้วยนะคะก็หลายๆอย่างวันนี้ถ้าทำไปด้วยกันนะคะมันจะดีมากนะคะร่วมไม้ร่วมมือร่วมใจกันนะคะ แล้วก็วันนี้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็กำลังดีขึ้นนะคะการในเทศบาลของเราเองเราก็ทำอยู่ตอนนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นถนนนะคะที่แม่ๆจะเห็นตอนนี้อาจจะไม่สะดวกในหลายๆเส้นแต่วันนี้เราจะลงไปติดตามนะคะและจะรีบให้เร่งการดำเนินการให้เร็วที่สุดภายในสิ้นเดือนนี้นะคะ